หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ ผู้แทนสมาคม องค์กร ภาคเอกชน พ่อค้า นักธุรกิจ บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสดุดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ หก เนื่องในกิจกรรมครบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีวันกำเนิดโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ น้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก กิจกรรมประกอบด้วยพิธีอัญเชิญองค์พระเกี้ยวประจำสถาบัน จากอาคารเกียรติภูมิ สู่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า จากนั้นประกอบพิธีบวงสรวงถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก การแสดงเทิดพระเกียรติของนักเรียน และมอบทุนการศึกษา ได้แก่ทุนที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชสี่ทุน ทุนเบญจมสมองดีสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นจำนวน หนึ่งร้อยห้า ทุน และทุนวันกำเนิดโรงเรียนจำนวน แปดสิบสาม ทุน ซึ่งเป็นทุนการศึกษาที่ได้รับจากอดีตข้าราชการครู คณะครู ศิษย์เก่า ตลอดจนหน่วยงานห้างร้านและชุมชนร่วมบริจาคทางการศึกษา